สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 นะครับ
Give it to me like.
วันนี้เราจะมานะครับ วิเคราะห์นะครับในหุ้นที่เป็น NVDR หรือของนักลงทุนจะเห็นว่าในหลายๆครั้งที่เราดูตัวนี้นะครับจะเป็นหุ้นที่ไม่ใหญ่ไม่โต แต่ก็คะเข้ากันไปนะครับแต่ว่าหุ้นที่ใหญ่โตก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปนะครับ เราก็มาดูหุ้นขนาดเล็กนะครับที่นักลงทุนต่างประเทศให้ความสนใจ โดยหลังจากที่เขาค่อยๆเอา volume เข้ามาไว้หรือฝากหรือซื้อแต่ละตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับหลังจากนั้นไม่นานราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นมานะครับเหมือนนักลงทุนนี้ รู้อะไรดีๆนะครับรู้มากกว่านักลงทุนชาวไทย หรือเป็นนักลงทุนชาวไทยที่แอบไปซื้อใน NVDR ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายสาเหตุหลายอย่างที่ เราก็จะต้องมาค่อยๆไล่ดูไป เพื่อ ใช้ความหวังของเราว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะจับจุดได้หรือหาวิธีที่จะ ดูแล้วก็ จับหุ้นที่มันมีราคาพุ่งขึ้นมาเยอะอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น TTB ตัวแรกของวันนี้นะครับ TTB วันนี้มี volume เข้าไปอย่างทะลักทลายนะครับแล้วก็ มี volume ของนักลงทุนต่างประเทศเข้าไปทั้งสิ้น 90.84 billion million นะครับมิน บินมินนะครับมอม้าไม่ใช่ปอปานะครับ million นะครับเดิมทีนั้นราคาอยู่ที่ 1.67 นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาล่าสุดพุ่งขึ้นไปที่ 1.69 ขึ้นไปตั้งโอ้โหเยอะมากเลยนะครับราคาพุ่งกระฉูดขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเอ๊ะจังหวะแบบนี้เหล่านี้นั้น มันมายังไงแล้วเราควรที่จะทำยังไงกันต่อไปยังคงมีโอกาสที่จะทำกำไรหรือว่าจังหวะมันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ต่อไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไปโดยใส่ indicator ที่มันเป็นจังหวะ สำคัญอย่างไรนะครับใน indicator ต่างๆเหล่านี้นะครับ OBV นี่จะเป็นส่วนรวมของเรื่อง volume นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกภายในแล้วก็ volume ที่สะสมผ่านมานะครับ ส่วน RSI ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นเหมาะที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ ถ้ามันเลยจุด50 ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงเหมือนตอนนี้นะครับส่วน MACD ก็จะมีจังหวะถ้ามันยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วมันจะสามารถอนุมัติให้ มีแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปส่วน volume นะครับ volume ภายในประเทศจะเป็นตัวบ่งชี้ชี้ชัด volume คือพระเจ้านะครับในณที่นี้ มันเป็นตัวชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแม้ว่านะครับยกตัวอย่างเช่นว่าราคามันเรียบๆมาเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ volume เข้าและนักทุน พร้อมใจกันเข้านี่นะครับมันจะชนะทุกอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆที่จะมาขวางกั้นของมันเอาไว้ได้นะครับสำหรับ volume นะครับอันนี้เล่าให้ท่านฟังเรียนให้ท่านทราบว่าจังหวะของ volume นั้นสำคัญอย่างไรเห็นได้จากตรงนี้นะครับตัวแรก TTB นะครับ เราจะดูตัวนี้ก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูจังหวะของเขานะครับ จังหวะของเขานั้นนะครับ Bollinger Band เริ่มบีบเข้าไปหากันเพื่อให้มันเลือกข้าง แต่ว่าวันนี้นั้นเขาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นโดยทันทีทันใดนะครับ เป็นจังหวะที่ว่าคือต่างคนต่าง มีความเห็นตรงกัน แล้วก็ เข้าพร้อมกันนะครับของ TTB นะครับนั้นราคาก็เลยพุ่งทะลุ เส้น200วันขึ้นมานะครับ อย่างที่เราวิเคราะห์หลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ TTB นี้ถ้าเกิดเป็น volume เขาจะมีเป็นอันดับต้น ๆ ของการ ที่มี volume เข้าเลยนะครับ ทั้งของไทยและของต่างประเทศ จะเป็นอันดับต้น ๆ ที่เห็นบ่อย ๆ นะครับว่า TTB นั้นเขามีโอกาสที่ราคาที่มี volume เยอะแยะนะครับ สรุปก็คือมี volume เยอะแยะนั่นเอง ในหลายๆคลิปที่ผ่านมาท่านก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมราคามันย่อลงมาเรื่อยๆทำไมราคามันย่อลงไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายแล้วราคามันก็ดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ถ้าเรามาดูเหตุผลนะครับก็คือ จากหลักการที่บอกว่าเส้น2และวันจะเป็นเส้นตัวต้านทานหรือ resistance นะครับ ถ้าสามารถพุ่งพ้นเส้น resistance ได้นี้ ราคาจะพุ่งยาวขึ้นไปนะครับ เหมือนขณะนี้นะครับที่ราคาพุ่งยาวขึ้นไป จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาพุ่งพ้นหมายความว่า volume เข้านี่นะครับ มันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมี interlock ห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้ หรืออนุญาตอย่างนู้นอนุญาตอย่างนี้ เขาจะไม่สนใจนะครับ เพราะว่า volume นั้นมันคือพระเจ้า เมื่อมีพระเจ้าเข้ามาแล้ว ราคามันจะพุ่งทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง เดิมทีนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่า ปกตินะครับ สัญญาณของราคานะครับ สัญญาณของราคานะครับ มันจะเมื่อมีราคานะครับ สัญญาณของราคาจะเป็นไป ตามจังหวะกรอบของ linear regression นะครับ สูงต่ำนะครับ คือเมื่อมันต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุด แล้วก็จะลงมาต่ำสุดโดยอัตโนมัติแล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด มันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ โดยทั่วไป 90กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่มี volume เข้ามาปุ๊บราคาของมันเนี่ยราคาของมันจะชนะทุกสิ่ง แทนที่มันจะขึ้นแล้วก็จะลงปกติ แต่ว่า พอมี volume เข้ามาปุ๊บมันจะพุ่งทะยานขึ้นไปแบบนี้นะครับ พุ่งทะลุขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็หลุดนอกกรอบไปนิดหน่อย ก่อนที่มันจะดีดกลับเข้ามาอยู่ในกรอบ แล้วก็sideway down ลงมา นี่นะครับ นี่คือแบบแผนของการเคลื่อนที่ของราคาหรือ life cycle ของราคา มันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ แทนที่เดิมที ถ้ามันเป็นอย่างนี้คือมันจะต้องลงมาต่ำตรงนี้ใช่ไหมครับ ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าในนาทีนี้นั้นนะครับ มันพุ่งขึ้นมาสุดแล้วมันย่อลงมาชนเส้น2และวัน และสามารถพุ่งทะลุ มันก็ดีดกลับขึ้นไปสูงได้ในทันทีทันใดนะครับ เราอยากจะหาหุ้นแบบนี้ที่เป็นจังหวะทำกำไรให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่เรามาดู NVDR นี่ก็เพื่อว่าจะเป็นตัวอย่างในการที่นักลงทุนต่างประเทศ เข้าเก็งกำไรก็คือเหมือนกับเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับที่เป็นตัวนำนะครับในการเข้าเก็งกำไร เราก็เลยต้องมาดูใน ตัว NVDR ของนักลงทุนต่างประเทศ เพื่อเป็นตัวอย่างในการลงทุนนะครับ เป็นสไตล์การลงทุนอีกสไตล์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับว่าสาเหตุต่างๆที่ ทำไมเขาถึงเข้าหุ้นเหล่านี้นะครับทั้งๆที่ราคามันไม่พุ่งไม่อะไรนะครับแต่แล้วทำไมต้องมาเข้าแล้ว พอหลังจากที่เขาเข้าเสร็จ ราคามันพุ่งกระโดดขึ้นไป ถือว่าเป็นการทำกำไรหนึ่งนะครับที่ทำกำไรได้อย่างงดงามนะครับเราก็เลยจะต้องมาดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่านักทุน ต่างประเทศเข้าหุ้นตัวหนึ่งตัวใดเอาไว้เยอะๆแล้วราคาน้อยๆนี่ทำไมเขาต้องเข้าตัวหุ้นน้อยๆมันจะเป็นอย่างไรต่อไปมันจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ทุกตัวหรือเปล่าก็ต้องคอยจับตาดูนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็มาดูกันตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราดูจาก indicator ทุกตัวเขายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น OBV Sideway up ขึ้นไป RSI Sideway up ขึ้นไป MACD Sideway ขึ้นไป Volume Sideway ขึ้นไปแล้วก็ Parabolic SAR จุดไข่ปลาก็ เป็นบอกว่าขาขึ้นเพราะว่าลงมาอยู่ด้านล่างนะครับนั้นตัว TTB นี้ยังคงมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปใช่ไหม ถ้าเราดูอย่างนี้มันมีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับราคาของ TTB จะ sideway ออกด้านข้างเพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression จาก sideway down เปลี่ยน trend ให้เป็น trend sideway up ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดว่าเขาสามารถ ยัง sideway ไปทางด้านข้างประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คืออาทิตย์หน้าถัดไปนี้ทั้งอาทิตย์นะครับราคาก็จะต้อง sideway อยู่เหนือกรอบ linear regression ให้ไปทางขวามือจากจุดนี้ที่เราเห็นแท่งเทียนเขียวๆนี่ถามว่าท่านยังคงสามารถเข้าได้อยู่ไหมนะครับก็ต้องลองเข้าถ้าเกิดอยากจะเข้าก็ลองเข้าดูนะครับแต่ว่า ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับคือตั้งจุด stop loss เอาไว้ในใจคือถ้าเกิดจะเล่นหุ้นที่มันขึ้นไปยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเข้าไปในจังหวะแถวๆสูงๆนี่ ต้องตั้งจุด cut loss เอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันต่ำกว่าจุดนี้ ท่านจะออกได้ทันคือยังไงก็ต้องตั้งกั้นขาดทุนเอาไว้ก่อนหรือว่าท่านเข้าไปที่1 จุด ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.69 ใช่ไหมครับท่านเข้าไปที่ 1.69 ท่านก็ตั้งขายเอาไว้เลยที่ 1.69 นะครับคือเข้าไปยังไงก็ต้องไม่เสียตังค์เพราะฉะนั้นถ้าราคามันขึ้นไปที่ 1.74 1.77 เนี่ยเราจะได้กำไรใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิด มันลงมาที่ 1.69 เราก็คัดออกทันทีคือตั้งคัดเอาไว้คืออย่างน้อยต้องมีวินัยในการเข้านะครับต้องมีทิศทางและมีการวางแผนนะครับสำหรับหุ้นเหล่านี้นะครับ โอกาสที่มันจะ sideway ขึ้นไปที่ 1.74 ก็มีสูง 1.77 ก็มีสูงนะครับ ก็รอให้มัน sideway ขึ้นไป เราก็จะไปขายทำกำไรที่ตรงนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านที่ชอบใจที่จะเป็นชาวแมงเม่านะครับ หรือจะเป็นชาวดอย ก็ลองตั้งกั้นเอาไว้นะครับ ก็จะไม่เป็นชาวดอย คือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำอย่างมีวินัยนะครับ เรียนให้ทั้งทุนทราบแบบนี้ นี่คือตัวแรกสำหรับตัว NVDR นะครับ TTB ถ้าดูลักษณะยาวๆต่อไปไปดู time frame week ของ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันจะไปต่อไปได้ยังไง ก็ไปดู time frame week ของเขานะครับ time frame week บอกว่าโอ้โหโอกาสที่จะไปต่อนั้น มีโอกาสที่จะไปที่ 2 บาททีเดียวนะครับสำหรับ TTB เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราเข้าที่ 1.69 เนี่ยโอกาสที่เราจะ ได้เงิน 2 บาท ถ้าเกิดเราสามารถกัดฟันทนถือต่อไปได้นะครับเพราะเป้าเขาอยู่ที่ 2 บาทนะครับสำหรับ TTB ดังนั้นท่านที่เข้าที่ 1.69 วันนี้ ก็ยังคงเป็นจุดเริ่มต้นในการทำกำไรนะครับไปที่ 2 บาทนะครับ TTB ถ้าเราพูดโดยหลักการก็เหมือนกับ TTB นั้นก็อยู่แค่ ปากอำเภอหรือปลายอีกอำเภอหนึ่งนะครับ เดิมทีก็จะบอกว่าแค่ปากซอยนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปที่ปากซอยมันใกล้เกินไปนะครับสำหรับตัว TTB ก็ 2 บาทเนี่ยก็อาจจะมาเดินทางแค่ตำบลหรืออำเภอก็ได้ จังหวะนี้นะครับเราจะเห็นว่า volume นั้นเริ่มเข้านะเริ่มมี volume นะครับ สำหรับ time frame week นะครับ volume เริ่มเข้านะครับ ตัว MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้น OBV sideway ถึง sideway up นะครับเป็นสัญญาณดีๆ มี parabolic SAR อยู่ด้านล่าง นี่ก็คือแนวโน้มขาขึ้นที่งดงามนะครับ ท่านที่เก็งกำไรอยู่ก็ถ้าเกิดว่า ท่านมีความเชื่อมั่นใน TTB นะครับ ท่านมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาใน TTB นะครับ โอกาสราคาจะไปที่ 2 บาท นั้นท่านก็ลองเก็งกำไรดู อันนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนจะพิจารณาดูนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับในการลงทุนนะครับ ถัดมาดูตัวที่ 2 คือ AWC AWC เดิมทีนี่ก็อยู่ที่ 3 บาทกว่าๆอยู่แล้วนะครับ ก็ขึ้นก็ลงอยู่ที่ 3 บาท 50 3 บาท 40 3 บาท 80 นะครับ ขึ้นไป 4 บาทแล้วก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ถ้านักลงทุนต่างประเทศนะครับ เอา volume เข้าในขณะนี้7ล้านจุด90 million นะครับ ที่ราคาประมาณ 3.80 นะครับ ก็คือต้นทุนเขามีอยู่ที่ราคา 3 บาท นั่นหมายความว่าตัว AWC นั้นมีโอกาสที่จะราคาถีบกลับขึ้นไปอยู่เหนือเส้น2และวันได้หรือเปล่านะครับ ดู time frame week เป็นตัวอย่างนะครับ โอกาสที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปที่5บาท50 นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศเขา เก็งกำไรนะครับ ถ้าเขาเข้าตอนนี้ที่ราคา3บาท84บาท84สตางค์นะครับ แต่กำไรที่เขาหวังจะได้คือราคา5บาท50 ตอนนี้3บาท80 ไปที่5บาท50 แต่ในระหว่างทางต้องผ่านขอนไม้ก้อนใหญ่คือเส้น2และวันคือ4บาท71สตางค์นะครับ ถ้าสามารถพุ่งพ้น เส้น2รายวันไปได้ราคาจะไปที่5บาท50แต่ดูจากแนวโน้มแล้วนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นแม้ว่า RSI ย่อลงมา OBV ย่อลงมานะครับแล้วก็ volume ไม่เข้า เพราะฉะนั้น ตัวนี้สำคัญแค่รอ volume นะครับสำหรับ AWC ถ้าเกิดท่านอยากจะเก็งกำไรก็เข้าเก็งกำไรแล้วก็รอดู volume นะครับวันไหนที่มี volume ทะลักเข้ามานะครับวันนั้นจะเป็นวันที่พุ่งขึ้นไปของ AWC นะครับอันนี้คือจังหวะที่จะเข้าทำกำไรแล้วกำไรก็จะไม่อยู่แค่ 4 บาทก็จะไปที่ 5.50 บาท ถ้าสามารถพุ่งพ้นเส้น2และวันขึ้นไปได้นะครับ โอกาสก็จะอาจจะมีแต่ว่าตอนนี้นะครับ ราคายังคง sideway down นะครับถ้าเราดูตรงนี้อย่าเพิ่งเข้านะครับเพราะอะไรครับจังหวะยังคงชี้ลง เราก็จะลงมาที่จุดต่ำสุดตรงนี้ MACD ยังคงชี้ลง volume ยังไม่เข้าแล้วก็ RSI ยังคงชี้ลง OBV ก็มีทิศทางชี้ลง เพราะนั้นแล้วทำไมนักทุนต่างประเทศให้ความสนใจล่ะทำไมเขายังเข้าอยู่ เพราะนั้นเราก็ต้องจับตาดูนะครับอย่าเพิ่งวางใจนะครับ จับตาดูว่าถ้าเมื่อไหร่มี volume เข้าทะลักทะลวงเข้ามานะครับราคามันจะพุ่งขึ้นไปทันทีคือความสำคัญของ volume มันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมันจะเข้าแล้วเนี่ยอะไรก็ฉุดมันไม่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใดๆที่ ชี้ลงหรือไม่อยู่ใน ข้อแม้ที่จะต้องขึ้นนะครับแต่ถ้า volume ทะลักเข้ามาแล้วก็ราคาจะพุ่งขึ้นไปวันนี้เราก็จะให้ความสำคัญกับ volume นะครับท่านนักทุนครับอันนี้คือตัวเล็กๆนะครับ1บาทเริ่มต้นนะครับแล้วก็3บาท87นะครับเริ่มต้นส่วนมาอีกตัวหนึ่งก็คือ SCB นะครับ ตัวนี้นะครับ นักลงทุนต่างประเทศให้ความสำคัญใส่ volume เข้ามา 4.30 million นะครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่404 บาท 40 สตางค์นะครับแต่ปัจจุบันนี้ราคาปิดอยู่ที่ 105 บาทนะครับก็ดีดขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ จังหวะของมันนะครับอันนี้เป็น time frame day นะครับ time frame day นะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับหลังจากที่ เราดูกันมาหลายวันนะครับว่า SCB ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเรามีโอกาสนะครับยานแม่นะครับยานแม่ก็เริ่มเหมือนกับว่า ตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับเขามีการจัดงานมีการ meeting มีการวางแผนทำนู่นทำนี่แล้วก็ปูพรมมาเรื่อยๆนะครับถึง การดำเนินงานของ SCB ไปจับมือคนนู้นคนนี้หรือทำเองในจังหวะนู้นจังหวะนี้ของการ ที่เป็นเจ้าใหญ่ในการที่จะ ซื้อขายหรือทำ XCB หรือเพื่อซื้อขายคริปโตอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นแนวโน้มและเป็นจังหวะที่ทำกำไรมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า SCB ทำกำไรมาได้และมีต้นทุนแล้วก็ สามารถที่จะลงทุนแล้วก็กล้าที่จะลงทุนนะครับเพราะฉะนั้น SCB ก็มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปราคากลับไปจ่อที่เส้น2และวันนะครับ คือ105 บาทแต่ถ้าสามารถพุ่งพ้น105 บาท 105.49 ขึ้นไปได้นะครับ ราคาจะทะลุทะลวงขึ้นไปนะครับ โอกาสที่ทำกำไรถัดไปก็มีจังหวะนี้นะครับ จะเห็นว่า MACD ยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ RSI เป็นจังหวะขาขึ้น OBV ศูนย์รวมของ volume ก็ยังเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้น volume เมื่อทะลักเข้ามาแบบนี้ ราคาย่อมทะลุทะลวงขึ้นไป แล้วมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับ SCB ในตามจังหวะของเศรษฐกิจในต้นปีหลายคนก็มองว่า เราต้องดูไปถึงกลางปีนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เป็นต้นปีก็มีหลายตัวก็ซบเซาแต่ว่าน่าจะเป็นจังหวะอันดีที่จะทำกำไรในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ แล้วก็เปิดเผยตัวเองขึ้นมานะครับว่าตัวเองทำกำไรได้จากผลการดำเนินงาน F45 ของไตรมาสล่าสุดของปีที่แล้ว เพราะว่า SCB เขาทำมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคาน่าจะทะลุทะลวงขึ้นไป ไปดู Time Frame Week ว่าจะไปทะลวงขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ Time Frame Week ยืนยันนะครับ Frame Week ก็บอกโอ้โห ราคาแล้วก็ ล่าสุดของเขาเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้นะครับไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างคือใน week ถัดไปราคาจะเสมอตัว ถึงจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือหมายความว่าราคาของตัวนี้จะเป็นอย่างไรครับ ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับ เขาเป็นขั้นบันไดนะครับ เขาจะสร้างขั้นบันไดก่อน ขั้นที่ 1 แล้วก็ sideway ขึ้นมา แล้วก็มาสร้างขั้นที่ 2 แล้วก็ sideway ไปด้านข้างก่อน จะเป็นขั้นที่ 3 ขึ้นไปที่สูงสุด มันจะเป็นลักษณะขาขึ้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นคลื่น wave Elliott Wave นะครับในขึ้นลูกที่ 5 นะครับ จบลูกที่ 5 ตรงนี้นะครับ ขึ้นอันนี้ขึ้นลูกที่4นะครับลูกที่ 4 มาลูกที่ 5 จบลูกที่ 5 เสร็จก็เป็นขาขึ้นของลูกที่1นะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะลูกที่1นะครับ1ก็จะไป2นะครับ2ก็จะมา 3 มันก็จะเป็นไปประมาณนี้นะครับลองดูนะครับว่าจังหวะ Elliott Wave จะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเริ่มสร้างขั้นบันไดนะครับ ขั้นแรกก็คือ เมื่อเริ่มมานะครับ แล้วก็ยกสูงขึ้นมาแล้วก็ sideway แล้วก็ยกสูงขึ้นไป ก็จะมาชนจังหวะที่ราคา 113 บาทดังนั้น SCB ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 105 บาทใช่ไหมครับ อันนี้คือเบื้องต้นถ้าเกิดเราเข้าเก็งกำไรในตอนนี้นะครับ ที่ 105 บาท เพื่อจะไปปิดที่ราคา 113 บาท ตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้นเห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น volume เริ่มเข้า RSI Sideway ถึง Sideway up OBV ก็ Sideway ถึง Sideway up นะครับ คือไปด้านข้างกับ Sideway ขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้น Time Frame Week บอกว่าแน่นอน SCB มีโอกาสที่จะไปที่ 113 บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านเก็งกำไรก็ ลองเก็งกำไรดูนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ราคา 105 บาทขึ้นไป ตัวนี้ก็รอแค่สามารถพุ่งทะลุเส้น2รายวันได้นะครับ พุ่งพ้นเส้น2รายวันราคาจะไปอีกยาวไกลนะครับ อันนี้เราก็รอดูโดยดูนักลงทุนต่างประเทศเป็นผู้เอา volume เข้ามานะครับ นี่คือลักษณะการเก็งกำไรจากนักลงทุน มาดูตัวที่ 4 นะครับ ก็คือตัว S R ตัว CRC นะครับ CRC เมื่อราคาลงต่ำแบบนี้นะครับ แต่นักลงทุนต่างประเทศนั้นให้ความสนใจเข้ามาที่ 4 ล้าน 4.2 4.2 million นะครับ ราคาต่ำแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรครับ เป็นความเหมือนกับมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ ราคาต่ำลงมาแต่ volume เข้าซื้อเยอะนะครับ นี่คือความผิดปกติของ volume นะครับ แต่ volume ซื้อทะลักทะลวง หมายความว่ายิ่งต่ำยิ่งซื้อ แสดงว่านะครับนักลงทุนต่างประเทศนั้นเข้าสวนเข้ารอมีต้นทุนเพียง 35 บาทนะครับ ต้นทุนของนักลงทุนต่างประเทศ มีต้นทุนอยู่ที่ 35 บาท 35.25 บาท volume ผิดปกติ นี่คือ volume ผิดปกติ เสร็จแล้วจังหวะถัดไปเราต้องรอดูนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ MACD โค้งขึ้นนะครับ RSI ก็จะโค้งขึ้น OBV ก็จะโค้งขึ้น กลับขึ้นไปทำกำไรนะครับ ตัวนี้นะครับจากสูตรของเราก็คือสูตรของเราก็บอกว่าเมื่อราคาขึ้นสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดนะครับ สูตรของเรานะครับ สูตรสำคัญของเราก็คือการขึ้นลงของราคานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อลงมาต่ำสุดเสร็จปุ๊บราคาจะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดทันที และจะ sideway ไปด้านข้างเพื่อเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression นะครับ เปลี่ยนเทรนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถพุ่งพ้นเส้น2และวันไปได้ที่ราคา 40.36 CRC ก็จะ sideway ไปทางด้านข้าง ราคาก็จะขึ้นไป แล้วจะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ไปดู time frame week นะครับ time frame week จะบอกเราได้นะครับ ดูที่ time frame week นะครับ โอ้โห ราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 47 บาทนะครับ 41 บาท เพราะอะไรครับทำไมถึงจะต้องพุ่งขึ้นไป เพราะว่า volume นะครับ volume เข้าผิดปกตินะครับ volume เข้าผิดปกติครับ volume เข้าแต่ว่าราคาลงมาผิดปกตินะครับ CRC น่าสนใจนะครับ ต้องจับตาดู CRC ให้ดี แล้วก็จะประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 4 ออกมา แล้วก็ผลการดำเนินงานไตรมาสอาจจะเห็นผลว่าราคามีโอกาสพุ่งขึ้นไป แม้ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่า indicator แต่ละตัวชี้ลงนะครับ เป็นแนวโน้ม sideway down แต่ volume ผิดปกตินะครับ volume ซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่ volume นะครับ volume คือพระเจ้า เมื่อ volume กลับเข้ามา อะไรก็ฉุดไม่อยู่นะครับ ตัวนี้สำคัญต้องจับตาดู CRC ให้ดีนะครับ CRC นะครับ ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่านมองที่จะทำกำไรกับ volume นะครับ อันนี้เราจะกลับไปที่ time frame day นะครับ จังหวะมันจะดีดกลับขึ้นไปในทันที ถ้าจับตาตัวนี้นะครับ เราต้องรอดูว่าเมื่อไหร่วันนี้เมื่อไหร่ CRC มี volume เข้านะครับ เมื่อนั้นราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไปทันที ก็เรียนให้นักลงทุนได้ทราบคลิปนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดท่านชื่นชอบก็กดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ มาที่ตัวที่ 5 นะครับ KTB นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เข้ามา ใน volume ประจำนะครับ KTB หรือเข้ามาใน Most Active Volume นะครับ เป็นตัวต้นๆของราคานะครับของ volume นะครับ วันนี้มีนักลงทุนต่างประเทศนะให้ความสำคัญอยู่ 3.69 million นะครับ ราคาอยู่ที่ ต้นราคาต้นอยู่ที่ 17.84 แต่ว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 18.10 บาทนะครับ ราคาก็เหมือนกับ ตัวเมื่อสักครู่ CRC นะครับ คือ ขายแต่ว่า มี volume เข้ามาหนาแน่นเลยนะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็น volume ผิดปกตินะครับ ถ้าเกิดเรามีทุนหรือ ลองอ่านเกมเอาไว้ ท่านก็ลองอาจจะเก็งกำไร เข้าเก็งกำไรได้เลยนะครับ CRC กับ KTB นะครับ แล้วสัญลักษณ์สัญญาณของแท่งเทียนนะครับ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง บ่งบอกว่าในวันถัดไปหรือในวันจันทร์ที่ถึงนะครับ ราคาจะเปิดมาเสมอตัวที่ 18.10 แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปที่ด้านบนอาจจะไปชน 18.84 ก็เป็นไปได้นะครับ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up RSI sideway up นะครับ แล้วก็ OBV ก็เริ่มกลับเข้ามานะครับ ตัวนี้ เหมาะเจาะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็รอการประกาศผลนะครับของ KTB ของ F45 ผลการดำเนินงานล่าสุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็เห็นจะๆแล้วนะครับว่าจังหวะเมื่อขึ้นสูงสุดมาลงต่ำสุดต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้น หลาย ๆ ตัวที่เรานำ สี่ห้าตัวที่เรานำเรียนให้ท่านรับทราบนี้ก็น่าจะสนใจในการที่จะเก็งกำไรนะครับเราก็จะทำกำไรระยะสั้นให้กับท่านนักทุนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจับตาดูนะครับ ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าโอกาสที่ก็จะพุ่งขึ้นไปนั้นมีสูงเหมือนกับ TTB นะครับ ตัว CRC จะเหมือนกับ TTB ที่ราคาพุ่งหลุดขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นก็แสดงว่าเจ้ามาฟังคลิปนี้นะครับ เจ้าเข้ามาฟังคลิปนี้เขาบอกว่าก็ไม่ลากแล้วกัน เมื่อคุณรู้จังหวะก็รอให้ทุกคนลืมไปก่อนแล้วกัน ค่อยลากสำคัญนะครับตรงนี้นะครับ เขาจะลากไม่ลากนี่นะครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของเขาเอง แล้วถ้าเกิดคนในตลาดรู้เยอะเกินไป มันจะมีคนทำกำไรเยอะเขาไม่ชอบนะครับ เจ้าก็จะไม่ทำเจ้าก็จะเก็บไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ sideway ไปทางข้างต่อไป ก็ไม่ลากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครรู้หรือทุกคนไม่รู้ทำไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็วันถัดไปเขาจะลากขึ้นไปทันทีนะครับ ลากขึ้นไปเพื่อให้เกิดแมงเม่าแล้วก็เชือดแมงเม่าฆ่าแมงเม่าทิ้งกลางตลาด แล้วก็ปล่อยทิ้งแมงเม่าแล้วก็ขายเขาก็ทำกำไรออกมา เขาก็ทิ้งแมงเม่าเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือเป็นแนวคิดและเป็นวิธีคิดนะครับว่าถ้าเกิดเราเป็นแมงเม่าแล้วเราจะต้องไปตายอย่างนั้นนะ จะทำอย่างไรสุดท้ายคือต้องมีวินัยต้องตั้งกั้นหรือตั้ง cut loss ไว้ให้ดีนะครับ อย่ามัวเพลินนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปทุกคนก็เพลินโอ้ราคาขึ้นไปดีใจกับราคาที่ขึ้นไป แต่ไม่ระมัดระวังนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากท่านเอาไว้กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับในความไว้วางใจของท่าน เราจะหาเทคนิคดีๆ ที่จะจับจุดว่าราคาจะพุ่งหรือไม่พุ่งอะไรเข้ามาให้กับท่านนักลงทุนได้ ลองนำไปใช้งานให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ ขอบพระคุณสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันกับคลิปหน้า สวัสดีครับ
Give it to me like.